สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการขึ้นลานนาฬิกานะครับ สำหรับนาฬิกา automatic นะครับก็ หลังจากเวลาที่มันหยุดเดินเนี่ยมันจะอยู่ได้โดยนาฬิกาทั่วไปเนี่ยก็วัน2วันหยุดเดินบางทีเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราไม่ได้ใส่ วันจันทร์มาอีกทีนึงเราก็ต้องมาตั้งเวลาใหม่ถูกไหมครับ การทำให้นาฬิกาเดินจากที่หยุดนิ่งเนี่ย มันก็ได้มีอยู่2วิธีก็คืออย่างแรกคือการขึ้นลาน ด้วยเม็ดมะยมนะครับ อย่างที่2ก็คือการเขย่านะครับ การเขย่าเนี่ยสมมติมันหยุดเดินเนี่ยเราจะเขย่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ จับนาฬิกา แล้วก็เขย่าแนวนี้นะครับ เพื่อหมุนให้โรเตอร์เนี่ยมันหมุนได้รอบนะครับ จากหยุดนิ่งเนี่ยจะขึ้นด้วยการเขย่าก็ได้ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือ เอาเม็ดมะยมเนี่ยอันนี้เป็นขันเกลียวคาเกลียวมาก่อนให้มันอยู่ตำแหน่งศูนย์นะครับ ตำแหน่งศูนย์เสร็จเราก็ขึ้นลานด้วย เม็ดมะยมนะครับ มันก็จะมีเสียงดังคลืดคลืดคลืดนะครับ ถ้าหูไปหน้าไปใกล้จะได้ยินชัดเลย เสียงของการขึ้นลานนะครับ แล้วก็หมุนเอาง่ายๆแบบ basic เลยนะครับ ก็ตีสัก15ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วก็เอามาใส่หรือว่าจะมาเขย่าต่อก็ได้นะครับ ไม่มีผิดถูกนะครับ ขึ้น 15 ครั้ง หรือจะขึ้นมากกว่านั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับนาฬิกาออโต้รุ่นใหม่ๆนะครับ การขึ้นลานเนี่ยไม่ทำให้ลานขาดนะครับ เพราะมันจะสามารถตีกลับได้นะครับ ขึ้นลานเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็เก็บเม็ดมะยมนะครับ แล้วก็ใส่ขึ้นข้อมือได้เลยนะครับ พร้อมใช้งานครับ วันนี้ผมขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ